เลย
เอาปืนใหญ่ยิงใส่หน้ามัน เออ เอาปืนใหญ่ยิงใส่หน้ามัน ไปเอาดิเหี้ยเด็กเหี้ยโง่นะ
สวยแก๊ปสวยวะใครขับเรือวะ
ลูกมันเยอะลูกมันเยอะ ลูกน้องมันเยอะ
เก็บ
ปั๊มเอาให้จมเอาให้จม
เอาเลยจมแล้วเย้
จมไหมมันจมแล้วใช่ไหม
จม
นะตรงไปก่อนตรงไปก่อน
ตรงแล้วตรงแล้วอยู่ตรงอยู่ไม่ได้หยุดเลยตรงอยู่ ไม่ใช่เพื่อน
เติมกระสุนหน่อยเพื่อน
อ๋อมันไม่ใช่ปืนยิงจมูกเว้ยมันเป็นปืนที่ยิงเสากระโดง มี damage ปืนเนี้ยไม่
ต้องไม่มีความไปข้างหน้าใช่เพื่อน
หน้าขวาหนูหน้าขวาหน่อยขวาหน่อยขวาหน่อย ตรงไปเลยตรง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 เลยไม่ต้อง
ไอ้สัสนี่แหละ
นะใช้ด้านหน้าใช้ด้านหน้าใช้ด้านหน้า
ตรงเอยิงอะไรวะ
ตรงแล้วพี่ตรงแล้วตรงแล้วนะ
ตรงเลยเอ้ยสวยสวยสวยป้าตรงเลย พี่ลงเสร็จแล้ว เสากระโดง โดนเต็มเต็ม
ต้องยิงแล้วจังหวะนี้
ไปเลยไปเลยเข้าเลยอยู่หน้ายิงโดนเสากระโดงพังแล้วจะพังแล้วมันเฮ้ยเรือมันแตกแล้วเร็ว
กระสุนหมดกระสุนหมด
นี่ไงแล้วมาเราไอ้พี่
เตรียมตัวเตรียมตัว
ขวาหน่อยขวาหน่อย
หนูนะไปอีก
ขวาหน่อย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 
ขวาแล้วขวาแล้วขวาแล้ว
ขวาอีกขวา
เฮ้ยมันจะยับแล้วมันยับแล้วมันยับแล้วมันยับแล้ว
ยิงไปแล้ว
พลิกเรือพลิกเรือเตรียมตัวยิงยิงข้างยิงทางข้าง
เตรียมบุกเลยเตรียมบุกเตรียมบุกเราเล่นประชิดเราเล่นประชิดเตรียมถือมีดถือมีด มีดแล้ว
บุกบุกบุก
กูไปยิงแล้วกูจะบุกแล้วกูจะบุกแล้วกูจะบุกแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
เรามันเถื่อนมาก
แทง
ยิง
กัปตันกัปตันตายดิกัปตันตายแล้ว
เอาปืนใหญ่ยิงใส่มันเอาปืนใหญ่ยิงใส่มัน
กัปตันตายแล้วบุกบุก แทง แทงที่ขาว
หนูนาพลิกเรือพลิกเรือ มันอยู่ข้างหลังเรา ซ้ายไป
ขวาดิ
ยิงยิงยิงเลยยิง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 ให้หมดเลยยิง โอ้โห
มันกำลังจะตายมันกำลังจะตาย
โอเคมันแพ้มันแพ้
ในน้ำเราทำอะไรมันไม่ได้เหรอ
อ่ะกูตาย ในน้ำทำอะไรไม่ได้
มันจมแล้วนี่
ข้างหน้า
เพื่อนเราใครยิงอย่ายิงมั่วอย่ายิงมั่วเดี๋ยวเพื่อนเรา
ข้างหน้า
เพื่อนข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ข้างหน้าชนแล้ว
ข้างหน้าชนแล้วชนแล้ว
ตรงนี้ชนแล้ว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 
ยิงเออชนแล้วชนแล้ว
เลยเลย
แล้วทุกคน
เฮ้ยเราโดนบุกแล้ว
กูยิงโดนด้วยแหละเมื่อกี้
มันจะขึ้นเรือเราแล้ว
โอ๊ยกูโดนเรือ headshot หัวแตก
บุกเลยบุกเลยบุกเลยเลย
เอาปืนใหญ่ยิงใส่หน้ามันเออ เอาปืนใหญ่ยิงใส่หน้ามัน ไปเอาดิเหี้ยเด็กเหี้ยโง่นะ
สวยแก๊ปสวยวะใครขับเรือวะ
ลูกมันเยอะลูกมันเยอะ ลูกน้องมันเยอะ
เก็บ
เอาให้จมเอาให้จม
เอาเลยเลยจมแล้วเย้ ค่ะ
จมไหมมันจมแล้วใช่ไหม
จมจมมาจมจมมาจมจม
อันนี้เพื่อนเราเนี่ยสีเหลืองอ่ะสีเหลืองเพื่อนเราเนี่ย
ไม่ซ่อมเรือหน่อยซ่อมเรือหน่อย
ตรงไหนวะเนี่ยซ่อมตรงไหนวะเนี่ย ใครนอนตายอยู่วะเนี่ยอยู่ก้า
ปั๊มน้ำปั๊มน้ำอยู่ไหนวะ เจอละเดี๋ยวปั๊มต่อ
ไม่ตาย
แดกเหล้าก่อน
ข้างหน้านะข้างหน้า
ข้างหน้า
ก็จะมีเสื้อ
เฮ้ยเราเริ่มเข้าขาแล้วนะ จมได้สองลำแล้ว
เฮ้ยกระสุนเราหมดแล้วเนี่ย
อยู่ข้างหลังเรือคุณเดินเข้าไปข้างหลังเรือใต้ที่หนูนายืนไปแบกมาใหม่
แบกตรงไหน
ก็กด E ข้างหลังเรือ ตรงใต้ที่หนูนาอยู่อ่ะมันจะแบกกล่องออกมา มันมีคนขึ้นเรือมันมีคนขึ้นเรือเรามาอยู่ข้างหนูนาไปยิงมันดิผมปั๊มอยู่
หน่อยพี่
ยิงช่วย
มันมีคนนึงไอหัวโล้นอ่ะนี่ไอ้เชี่ยเนี่ยมันขึ้นเรือมา ฆ่ามัน มันลักลอบขึ้นเรือเรา ไอหลิวฆ่ายังมันฟันอยู่เนี่ย ยิงหน้ามันดิไอผมตกน้ำ
ไม่เหมือนเราเลยวะ
เรือทิ้งกูไปแล้ว เรือทิ้งกูไปแล้วกูตกน้ำ
มันตายยังมันตายยัง
ตายใช่ไหมโอเค
ยังไม่ตาย
ขับต่อละเราขับต่อละ
ไม่แต่ทำอะไรไม่ได้มันว่ายไม่ทันหรอก
กระสุนพร้อมกระสุนพร้อม
เอ้ยข้างหน้านะเต็มจมนะเอาตาเนี่ยแหละ
กลับมาเกิดในเรือละ
ซ้าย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 
แรงนี่แหละหันข้างตรงไปตรงไปก่อนนะหันข้างเลย
หันขวาก็ตรงโอเคตรงมาตรงมาได้
นั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นแหละ
ใส่กระสุนใส่กระสุน
เพื่อนเราจมวะเนี่ย
ยิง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 มันไม่ใช่เพื่อนเราไอ้คันสีขาวไอ้คันสีขาวยิงได้
มันจมพี่
ยังมันยังไม่จม
ยังไม่จมก็ยิง
มันมีคนคอยซ่อมอยู่เออ
เอาชนเราที่
เพื่อนบุกไอเสือบุก
ยิงเลยเอาเลย
ใหญ่ใส่หน้ามัน ใหญ่ใส่หน้ามันปีศาจ
จับแล้วจับแล้วเอาแล้วเพื่อน
ไม่ไหวแล้วถล่มมัน เพื่อนๆใช้ความสามารถหน่อย
โดดขึ้นไปเลยโดดขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยโดดขึ้นไปเลย
Man, hurry up, hurry up to Capitan Favela Fallen.
คิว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 
เราโดนล้อมแล้ว มันมาข้างข้างข้าง โง่นะ แตก ไอ้หลิวมันคือกินเหล้าอยู่ท้ายเรือไอ้สัตว์เพื่อนอยู่ข้างหน้า หลิวเพื่อนอยู่ข้างหน้า
เราแพ้เหรอ
ยังไม่แพ้เราชนะ
พี่เอาวิน
เราวินเราวิน
ให้ซ่อมเรือก่อนซ่อมเรือก่อน
ซ่อมเรือดิ
มันมีคนอยู่บนเรือเราสีชุดสีขาวอะฆ่ามัน
ฆ่ามันฆ่ามันเลย โอเค
มันตายยังไอ้ชุดสีขาว
หนูนาหนูนาข้างหน้าข้างหน้าหนูนาข้างหน้าข้าง
ข้างซ้ายข้างซ้ายใช่ไหมโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไปละไปละ
เพิ่มพลังให้หนูนาเอาเหล้าให้หนูนาคนนึงหนูนากินเหล้าซะ
พลังอ่ะ
ไปละพี่ไปละไปละ
ผมเติมเลือดให้อยู่
เติมลูกกระสุนเติมลูกกระสุนเรือ
เออสุดเลยเอาเลยเดี๋ยวปิดเกมละ เอ๊ะไอ้ถูก
หน้าตรงหน้าตรง
ตรงแล้วพี่คะ
กำลังยิงปืนหน้าโอ้ยโดนโดน ตรงอีกเออสวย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 ตรงเลย
เติมกระสุนเติมกระสุน
ไปอีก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 
supply หมดกล่องมันปิดแล้ว
ตรงอีกตรงอีก
ปั๊มเรือปั๊มเรือแป๊บ
มันเล็งอย่างน้อยปืนเหี้ยนี่แต่มันขึ้น damage อยู่นะ
ใครถือค้อนคนหนึ่งที่เรือเป็นรู
อยู่นะตรงอีกตรงอีกตรงเลยตรงเลย
ตรงแล้วตรงแล้วเนี่ยตรงแล้วพี่
เรือเป็นรูเรือ
เพื่อนเรายิงเพื่อนเรายิงอยู่เพื่อนเราจะจมเพื่อนเราจะจมเราต้องรีบไปช่วยตรงตรง
ตรงแล้วแล้ว
ทำไมเรือมันล่าช้าจังเหมือนมันไม่ทันเลย
ทันแล้วเนี่ยฟ้าตรงนี้พี่ซ่อมใบเรือกันยัง
ชนะเย็ด
เยโด เราชนะว่ะ
พวกเรานี่มันทีมงานคนเทพจริง
Thank you
Thank you.
Easy ด้วยนะ เท่าไหร่วะน่ะมองไม่เห็นเลย
แสดง
โอ้ยที่นั่น 344K ทำไมมันโหดจัดเลยวะกูดับไม่
ทีม
ได้แค่เท่าไหร่13,000
แค่ทีมเดียวเนี่ย สนุก
เดือดจังวะ เกมเฮียอะไรก็เดือดจังวะ
ร้อนเลยไอ้เหี้ย
เดือนที่สามว่ะ
ฆ่าไปสาม
ที่หนึ่งว่ะ
ไอ้หลิวที่หนึ่งเฉย
คิวไปสี่ไอ้เฮียดูดิ